เรียบร้อยแล้วจ้า น้อง กินด้วยกันจ้ะทุกคน สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ชวนมาทำเมนูแซ่บนะจ๊ะ เมนู หมูยอตกครกนะจ๊ะทุกคน ใส่มะนาวลงไปจ้ะ จวดๆลงไปเลยจ้ะทุกคน มะนาว น้ำปลาร้าจ้ะทุกคน แซ่บนัวจ้ะ สองอย่างเลยจ้ะทุกคน น้ำปลานะจ๊ะ นิดนึงก่อนจ้ะ ตามด้วย น้ำตาลกับน้ำมะขามที่เคี่ยวไว้จ้ะทุกคน เราจะใส่ เส้นมะละกอลงไปนิดนึงนะจ๊ะทุกคน ชิมรสชาติก่อนนะจ๊ะเนาะ ชิมก่อนจ้า แซ่บ นี่จ้ะ หมูยอ ก็ฮอทดอกนะจ๊ะเนาะ ที่เราลวกไปแล้วนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยจ้าทุกคน คลุกเคล้านะจ๊ะทุกคน ใช้ช้อนคนจ้ะ เนาะ คนเลยจ้ะ แซ่บๆ ยั่วๆ เลยจ้า มากินด้วยกันด้วยจ้ะทุกคน เมนูหมูยอตกครกของเราวันนี้จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ซิมเบิงซิมเบิง นี่จ้ะ แซ่บ ลองทำกินจ้ะทุกคน ชิมอีกจ้ะ ชิมให้ดูนิดนึงจ้ะ แซ่บอีหลี โอเคจ้าทุกคน มาจ้ะทุกคนชิมด้วยกันจ้ะ น่าดูพริกจ้ะ เผ็ดจี๊ดจ๊าด ทุกคน มาจ้ะคำใหญ่ๆเลยจ้ะ แซ่บมาก พี่น้องมาจ้ะ ดูสีพริกเลยจ้ะเผ็ดจริงๆจ้ะทุกคน แตงกวาจ้ะ แซ่บมาก นัวๆน้ำปลาร้าจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ากินด้วยกันเลยจ้าทุกคน หมูยอตกครก นี่จ้ะ มีฮอทดอกมาด้วยจ้ะทุกคน ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดทุกคน มาเด้อจ้า พี่น้อง คำแล้วจ้ะมา ดูพริกจ้ะทุกคน เผ็ดแซ่บ มะนาวพี่น้อง หอมมะนาวจ้ะ โอ้ยพี่น้องจ๋าเผ็ดมากเลย ขอตัวไปกินก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวจะมาจ้าทุกคนบ๊ายบาย โอ้ยเผ็ดจ้ะทุกคนเผ็ดมากเลยจ้ะ